มาติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนะครับ งานทำบุญร้อยวันครับ
Check one two two.
ระบบเสียง พี่กิ๊กประโคนชัยครับ ย้อนแสง คาราโอเกะตั้งเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยยังหวาน
เรียบร้อยแล้ว
เปิดคาราโอเกะสักหนึ่งที เข้ายังไม่ได้ต่อ
ยังไม่ได้ต่อซาวไปเลย ใส่แจ็คอยู่ไหนล่ะว่าจะมาถามนี่แหละ <laughs> บรรยากาศรอเวลาตอนเย็นนะครับ คาราโอเกะพร้อม บรรยากาศหน้างานครับ หน้างาน รถทีมงานเรามา2 คันครับ ตอนนี้ตั้งเสร็จแล้วครับ ร้านจะเป็นร้าน เนื้อย่างครับ ร้านเนื้อย่างขึ้นเดือนนะครับประมาณนี้ครับนี่ แถวบ้านกรวด เวทีจะอยู่ด้านในอย่างนี้ครับ ครับ ปลายร้านเนื้อย่างครับจะซูมให้ดูครับนี่ครับ งานทำบุญร้อยวัน ครับ
เดียว โอ้ คิดถึงเธอ
เสริมประการผิวให้แข็งแรงชุ่มชื้นยาวนานถึง 48 ชั่วโมง
ตอนนี้เราสองคนร้องได้ทุกเพลงครับใครอยากร้องขึ้นมาครับ
ขอได้ขอได้
ฉันไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี คนไม่รู้จะไปทางไหนดี ให้ลบภาพเธอคนนี้ ไปจากใจ มีแต่นอนไม่พ้นทาง ออกไป ให้ลบเลือน ลายจากใจคนนี้ มองไปเห็น น้ำตามัน ออก มีใครสักคนไหม มาช่วยฉันเติม เวลา ภาพจำที่เธอได้